ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวชลคนรักสมุนไพรมาอีกแล้วนะคะ วันนี้มีสาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพรนะคะ ช่องนี้ก็จะพาเพื่อนๆให้มารู้จักกับสมุนไพรชนิดต่างๆนะคะ เป็นสมุนไพรใกล้ตัว เป็นสมุนไพรรอบบ้านหรือสมุนไพรป่าที่เราจะ มีการถ่ายทำมา เพื่อศึกษาเรียนรู้สรรพคุณต่างๆนะคะ สมุนไพรมีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ ต้องศึกษาต้องเรียนรู้ก่อนที่จะใช้สมุนไพรต่างๆนะคะ วันนี้ทางสาวชลเอง ก็ได้มีสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่เป็นต้นเป็น เป็น ตอนนี้ทาง คนก็ชอบนำมาปลูกเป็นไม้ประดับตามบ้านเรือนนะคะ วันนี้ออกดอกสวยมาก เราก็จะพามาให้รู้จักกับต้นพญากาสักหรือ ชื่อที่เรียกอื่นๆกันนะคะว่าพญารากหล่อหรือว่าน ว่านเสือนางร่มนะคะ ว่านเสือนั่งร่มค่ะ ว่านเสือร้องไห้ ว่านกาสักนะคะ ว่านพระยากาสัก ว่านหอก ว่านหอกหล่อค่ะ เขื่อนหูช้างนะคะ เขื่องหูม้า ตองตวบนะคะ ต่างท้องที่ต่างถิ่นต่างเรียกกันนะคะ บางที่ก็เรียก ตองสาก บางที่ก็เรียกตาลปัตรฤาษีนะคะ บางที่ก็เรียกผึ่งหูช้างวงนะคะ พบได้ตามป่าเบญจพรรณนะคะ แล้งในภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ เป็นไม้พุ่มสูง สองถึงสี่ เมตรนะคะ ลำต้นสีเขียว ข้อชัดเจนนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยวขนาดใหญ่นะคะ เรียงสลับรูปไข่ ผิวใบเป็นคลื่นเล็กน้อยนะคะ มีหูใบแผ่เป็นแผ่นเห็นได้ชัดเจนนะคะ ดอกสีขาว แกมเขียวนะคะ ออกดอกเป็นช่อที่ปลายยอดลักษณะจะเป็นชั้นๆนะคะ อย่างที่เห็นนี่คือ ดอกตอนนี้ดอกกำลังออกเยอะมากนะคะ อ่าวันนี้เราจะมาเรียนรู้สรรพคุณดีๆของต้นว่านพญากาสักกันนะคะ สรรพคุณและประโยชน์นะคะ หัว มาพูดถึงประโยชน์ของหัวต้นพญากาสักกันนะคะ หัวผสมสมุนไพรชนิดอื่นๆนะคะ รักษากามโรค แผลผีหนอง นะคะ แผลฝีหนอง หนองในรากนะคะ แล้วก็ใช้ทำเป็นยาย้อมผ้าให้มีสีแดงนะคะ มีความเชื่อนะคะ ว่านมีขึ้นอยู่ตามป่ามากนะคะ มีอยู่สามชนิดนะคะ ว่านของพญากาสักเนี่ยมีสามชนิดนะคะ จะมีชนิดต้นสีแดง แล้วก็มีชนิดต้นสีเขียว แล้วก็มี ชนิดต้นสีขาวนวลนะคะ นักเลงว่านที่จะใช้ต้นว่านนี้ไปทำ ว่านสักคงกระพันนะคะจะก็จะมักจะใช้ ว่านพญากาสักสีแดงนะคะ ใช้ใบและหัวกินเป็นยาคงกระพันคงกระพันชาตรีนะคะ คงต่อสัตตาวุธทั้งหลายอย่างเช่น มีดไม้หอกธนูนะคะ เวลาจะใช้หัวว่านหรือนำหัวว่านมาเสกคาถาด้วยคาถาที่ว่า อุทธังนะคะ อุทโธนะโมพุทธายะเจ็ดครั้ง แล้วกินนะคะ แล้วก็กินหัวว่านเนื่อง เนื่องจากหัวว่านชนิดนี้นะคะ มีเป็นหัวที่เหนียวแข็งวิธีการกินก็ต้องนำมาโขลกให้ละเอียดนะคะ คั้นเอาน้ำกินนะคะ หรือจะกลืนทั้งที่ไม่ได้คั้นเอาน้ำก็ได้นะคะ กินตามกันก็ได้ หรือจะเอาหัวมาเสก แล้วบดเป็นผงนะคะ ปั้นเป็นลูกกลอนนะคะ เอาไว้กิน ถ้าไม่กินก็เอาไว้ติดตัวนะคะ หัวว่านยังใช้นำมาเป็นส่วนผสมนะคะ พระเครื่องชนิดคงกระพันได้อย่างดีนะคะ